ฮวงจุ้ยจัดแล้วส่งผลอย่างไร มาวันนี้นะคะ อาจารย์ก็จะ มายกตัวอย่าง ให้พวกเราฟังกันว่าเฮ้ยการจัดฮวงจุ้ยเนี่ย มันส่งผลยังไง มันส่งผลจริงไหม เพราะศาสตร์ฮวงจุ้ยจริงๆเนี่ยเขามีมายาวนานมากๆ แต่ว่าคนไทยคือจำนวนมากละกัน ยังไม่ใส่ใจเรื่องนี้ นะ ยังรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น แต่จริงๆแล้วในทางตรงกันข้ามเลยนะ มันโคตรจำเป็น แล้วมันก็เป็นอะไรที่สำคัญกับชีวิตมากๆ อาจารย์ยกตัวอย่างเคสที่อาจารย์เนี่ยไป ตรวจฮวงจุ้ยจริงๆให้ฟังดีกว่า อย่างเคสแรกเนี่ย บ้านนี้ จากเดิมๆเนี่ยพ่อแม่เนี่ยทำมาหากินมาเนี่ย เขาก็อยู่ได้ปกติสุขนะคะ มีเงินเก็บไม่เยอะ แต่ก็ยังพอมี พอมีเหลือส่งลูกเรียน จนกระทั่งลูกเรียนจบเริ่มทำงานนะ บ้านหลังนี้ส่งต่อให้ลูก มาถึงรุ่นลูกปุ๊บ รุ่นลูกทำการต่อเติมเลยค่ะ ลูกต่อเติมบ้านหลังนี้ออกไป หลังจากที่ต่อเติมไปได้สามปีกว่าๆ ลูกเนี่ยรายได้เริ่มแย่ลง แย่ลงเรื่อยๆ จนกระทั่ง ถึงขนาดมีความจำเป็นที่จะต้อง ขายบ้านหลังนี้ทิ้งเพื่อใช้หนี้ แต่ว่าก่อนที่จะขายบ้านค่ะ บังเอิญว่าพบกับอาจารย์ นะ ก็เลยมีการได้คุยไปตรวจฮวงจุ้ยกัน ก็มีการปรับแก้เพราะว่า เหตุที่เขาเนี่ยย่ำแย่ขนาดที่จะต้องถึงขั้นจะต้องเกือบจะขายบ้านใช้หนี้นะคะ ส่งผลจากการต่อเติมบ้านใหม่ทั้งนั้นเลย บ้านเดิมๆที่พ่อแม่เขาอยู่เนี่ย มันดีอยู่ละ คือมันดีมันอาจจะไม่ได้ดีเลิศ แต่มันดีในระดับกลางๆที่อยู่ได้เรื่อยๆ เพราะไม่ว่าจะเป็นทิศเป็นองค์ประกอบของบ้านอะไรต่างๆเนี่ย คือมันโอเค ก็เลยทำให้รุ่นพ่อแม่เนี่ยอยู่ได้เรื่อยๆ อาจจะไม่ถึงขั้นร่ำรวย แต่ก็ยังพอมีเหลือเก็บบ้าง มีส่งเสียลูกจนจบ แต่พอลูกต่อเติมเท่านั้นละค่ะ การต่อเติมเนี่ยมันคือการเปลี่ยน เปลี่ยนฮวงจุ้ยในบ้านทั้งหมด ลูกอยู่บ้านหลังเดิม ที่ต่อเติม เริ่มอยู่ไม่ได้ เพราะการต่อเติมมันทำให้บ้านผิดไปหมด เห็นไหมคะ นี่คือเคสแรกนะคะ อ่ะ มาดูเคสที่สองกัน เคสที่สองนะ จากเดิมๆที่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย แต่ว่าได้บ้านที่ถูกฮวงจุ้ย ได้บ้านที่ดี นะคะ เขาอยู่บ้านที่ดีเนี่ยมาสิบปี ตั้งแต่เขาอยู่บ้านหลังนี้จนกระทั่งก่อนที่จะเจออาจารย์นะ บ้านเขาก็คือเขาเริ่ม เริ่มตั้งแต่ไม่มีอะไรจนกระทั่งมีโรงงานเป็นของตัวเอง ถ้าคนที่มีโรงงานเป็นของตัวเองเนี่ยต้องรวยมากๆใช่ไหมคะ ใช่ บ้านหลังนั้นนะคะส่งผลให้เขาเนี่ยมีโรงงานเป็นของตัวเอง มีทรัพย์สิน มีที่ดิน เรียกว่า อยู่ จนรวยเลยค่ะ แต่เหมือนเดิมเลย ต่อเติมครัวใหม่ แค่ต่อเติมครัวใหม่เท่านั้นเองค่ะ ผ่านมาได้ประมาณ สามสี่ ปี สิ่งที่เกิดขึ้นคือ โดนฟ้องร้อง มีคดีความ งานเริ่มแย่ลง สิ่งที่เขาโทรหาอาจารย์นะคะ เพราะว่าเขาเจอปัญหาเหล่านี้หลังจากต่อเติมบ้าน นะคะ พออาจารย์ไปตรวจอาจารย์รู้เลยว่าปัญหาเกิดจากห้องครัวที่เขาต่อเติมใหม่ทั้งหมดเลย เห็นไหม ชีวิตเกือบพัง แต่โชคดีค่ะ อาจารย์ก็เลยไปปรับแก้ให้ เห็นไหม นี่คือเคสที่สอง สองเคสแรกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง เกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จในชีวิต เคสที่สามเนี่ย เกี่ยวกับสุขภาพโดยตรง เคสที่สาม เคสนี้นะคะ เป็นคุณแม่ที่ป่วย คุณแม่บ้านนี้นะคะ คืออายุค่อนข้างเยอะละ แล้วท่านนะคะ ก็ มีปัญหาคือเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ย คือเจ็บป่วยออดๆแอดๆมาตลอดเลย นะ แล้วก็เคยขาหักไป ประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย เคยขาหักไปครั้งหนึ่ง นะ แล้วขาหักไปเนี่ย ผ่านมาหนึ่งปี กระดูกเนี่ยก็ไม่ติด กระดูกไม่ติดนะคะ แล้วก็หักซ้ำอีก ทีนี้ เคสเนี้ย ก็เลยมาปรึกษาอาจารย์ นะคะ มาปรึกษาอาจารย์ อาจารย์ก็เลยให้เขาเนี่ยย้ายที่นอน แค่ย้ายที่นอนไปได้ประมาณเดือนกว่าๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เขาโทรกลับมาบอกอาจารย์ค่ะ ว่า เซอร์ไพรส์มาก ไปโรงพยาบาลหมอบอกว่ากระดูกอะ ติดเร็วมาก เขาตกใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเคสเนี้ยคืออย่างที่อาจารย์บอก แม่เขาเคยกระดูกหัก หนึ่งครั้งเมื่อปีที่ผ่านมา แล้วผ่านมาหนึ่งปีก็หักซ้ำที่เดิม แล้วคือกระดูกตรงนั้นอะมันไม่ติด ผ่านมาหนึ่งปีกระดูกมันก็ไม่ค่อยติดนึกออกไหมคะ แล้วมีเหล็กดามด้วยนะ ไอ้ที่หักเนี่ยคือมียังมีเหล็กดามอยู่ก็ยังคงหักอยู่ แต่หลังจากย้ายที่นอนค่ะ น่าแปลกมากๆ แค่ประมาณเดือนกว่าๆเองอะ ไปตรวจอีกรอบคุณหมอบอกว่า กระดูก เริ่มติดแล้วอะ เขาตกใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ โทรมาหาอาจารย์นะคะ แบบดีใจมากที่แม่แบบแม่กระดูกติดทั้งๆที่รักษามาเป็นปีไม่ติดจนหักซ้ำไปอีกรอบนึง หักทั้งๆที่เหล็กคาอยู่ในกระดูกอะ เห็นไหมคะ นี่คือเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ คุณจะเห็นจากที่อาจารย์เล่ามาทั้งหมดสามเคสนะคะว่า การปรับเปลี่ยนในบ้านอ่ะ มันส่งผล กับชีวิตของคนในบ้านเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน ถ้าคุณเปลี่ยนแล้วดี ปรับฮวงจุ้ยในบ้านดี งานคุณก็รุ่ง ถ้าคุณ ปรับดีเรื่องเงิน งานรุ่งเงินทองก็ไหลมาเทมา ถูกไหมคะ อ่ะ เรื่องสุขภาพ ฮวงจุ้ยในบ้านเนี่ยกำหนดสุขภาพ ของคนในบ้านได้เลยนะ ว่าคนในบ้านเนี่ยจะเจ็บป่วยเป็นโรคอะไร เสี่ยงเป็นโรคอะไรบ้าง ฮวงจุ้ยในบ้านเนี่ยมันบอกหมดเลย เห็นไหม แม้กระทั่งความรัก อ่ะ ความรักความสัมพันธ์ภายในบ้าน ความรักของสามีภรรยาอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งลูกจะกตัญญูไหม ลูกจะใส่ใจดูแลพ่อแม่ดีไหม คือฮวงจุ้ยในบ้านเนี่ยมันมันส่งผลหมดเลย นะ นี่แหละมันคือความสำคัญ อาจารย์ก็เลยจะเปรียบแบบนี้นะคะว่า สมมุติว่าชีวิตเราเนี่ย ต้องก่อไฟ อาจารย์ยกตัวอย่างเหมือนกับ การแข่งกันก่อก่อไฟคุณนึกนึกถึงก่อไฟออกใช่ไหมคะ การจุดไฟหรือก่อกองไฟเนี่ยมันจะต้องมีอะไร มีฟืน ถูกไหมคะ มีฟืนที่ดีแล้วก็ต้องมีไฟ ถูกไหม แล้วก็ต้องอาจจะมีอากาศต่างๆ พวกออกซิเจนอะไรต่างๆ ที่เป็นองค์ประกอบทำให้กองไฟกองนั้นน่ะ มันลุกโชนขึ้นมา อ่ะ อาจารย์เปรียบแบบนี้ ถ้าเกิดกองไฟของใครใหญ่ แล้วก็ติดไฟได้นาน แปลว่าคนนั้นรวยอ่ะ บางคนอาจจะไม่เคยจุดไฟติดเลยในชีวิต แต่กองไฟของบางคนอาจจะใหญ่ แล้วก็แบบโอ้โหลุกโชติช่วงชัชวาลแบบ ยาวนานมากๆ ฮวงจุ้ยบ้านอะ เปรียบเหมือนฟืน เปรียบเหมือนเชื้อฟืนที่อยู่ในกองไฟนั่นแหละค่ะ ถ้าเชื้อฟืนคุณดี นะ ถ้าเชื้อฟืนคุณดี มันก็จะทำให้กองไฟนั้นอะ ลุกโชติช่วงชัชวาลได้ง่าย ติดง่าย ถูกไหมอ่ะ ถ้าฟืนดี ไฟต้องติดง่าย ติดไฟง่ายก็ต้องติดไฟได้นานด้วย จริงไหมคะ ฮวงจุ้ยบ้านอะมันเหมือนกับเนี่ย มันเหมือนกับเราอะ เตรียมเชื้อเพลิง เตรียมฟืนที่ดีให้กับชีวิตเรานั่นแหละ แล้วพอเราทำอะไรอ่ะการทำงานเหมือนการจุดไฟใช่ไหมพอจุดไฟปุ๊บ โอ้ไฟมันก็ติดง่าย ยิ่งใส่ฟืนดีไฟก็ยิ่งลุกโชติช่วงชัชวาลก็เปรียบเหมือนชีวิตเราที่ประสบความสำเร็จ เปรียบเหมือนชีวิตเราที่มัน มันลุกโชติช่วงชัชวาลแบบไปได้ไกลค่ะ แต่ถ้าฮวงจุ้ยบ้านเราไม่ดีอ่ะมันก็เหมือนฟืนที่ ชื้นแฉะฟืนที่มันไม่พร้อมจะติดไฟ จุดไฟเท่าไหร่ก็ไม่ติด อืมหรือบางคนมีฟืนดีๆอยู่ ไปต่อเติมบ้าน คุณต่อเติมบ้านผิดก็เหมือนคุณราดน้ำไปที่กองฟืน ฟืนมันก็ไม่ติดไฟไง ไอ้จากที่เคยลุกโชติช่วงดีๆอยู่ มันก็ค่อยๆมอดดับ เพราะว่ามันมีน้ำลงไปในไฟของคุณ เห็นไหม อาจารย์เปรียบเปรยให้ฟังแบบนี้ เราจะได้เห็นภาพ เพราะว่าอาจารย์เชื่อว่าทุกๆคนเนี่ย นึกภาพออกว่าการก่อไฟหนึ่งกองเนี่ย มันต้องใช้อะไรบ้าง นี่แหละค่ะ ฮวงจุ้ยบ้านเนี่ย มันสำคัญขนาดมันเหมือนเชื้อฟืน เชื้อฟืนที่จะทำให้ชีวิตเราเนี่ย จุดไฟติด ที่จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยประสบความสำเร็จ ได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็ส่งผลเกี่ยวกับสุขภาพ ความสัมพันธ์ในบ้าน แค่คุณนอนผิดที่ผิดทาง มีผลทำให้คุณกับแฟนเนี่ยทะเลาะกันได้เลยนะ หรือ นอนผิดที่ผิดทางก็มีผลทำให้คุณอ่ะ อาจจะขึ้นคานได้เลยทีเดียว เห็นไหม มันสำคัญมากนะคะ เพราะฉะนั้นใส่ใจ ใส่ใจฮวงจุ้ย ใส่ใจการตรวจฮวงจุ้ยบ้านนะคะ แล้วก็ติดตามอาจารย์ไว้นะ อาจารย์จะเอาความรู้ดีๆ เกี่ยวกับฮวงจุ้ยที่ใช้แล้วเห็นผลจริง คุณปรับตามแล้วเห็นผลจริงนะ แล้วเป็นการปรับที่แบบง่ายๆนะคะ ไม่ต้องใช้งบประมาณเยอะ อาจารย์จะเอามาลงคลิปให้ ติดตามคลิปของอาจารย์ไว้ แล้วคุณจะเป็นคนที่โคตรโชคดีที่สุด แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ อาจารย์มินฮวงจุ้ยเศรษฐีและเบอร์มงคลค่ะ